สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งหม่องแต่งกิ่งนะครับผม งานมื้อนี้ งานมื้อนี้ครับผม งานมื้อนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม มื้อนี้แต่งเรียบร้อยครับผม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่งกิ่งเหลือตัดหญ้าอีกบาดนี่ แต่งกิ่งเรียบร้อยครับ ใส่เครื่องคือเก่าแหละครับผม ใส่เครื่องคือเก่าพี่น้อง อาจจะย้อนสอนแหน่เด้อ แต่งเสร็จแล้วครับ ดอกกำลังออกครับนี่ เดี๋ยวสิได้ฉีดยานะครับเนาะ ฉีดยาฆ่าแมลง ดอกกำลังออกแล้วครับ ออกจริงครับผม แต่งเสร็จแล้วครับผม เพิ่นเอากรรไกรเล็มนำก้น แต่งเสร็จสรรพเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กำลังออกดอกครับ นี่แหละงานเพิ่นครับผม ตากแดดพี่น้อง ตากแดด งานตากแดดพี่น้อง สิได้เงินเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นความสูงให้เบิ่งพี่น้อง ครับ แต่งเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวตัดหญ้านะครับเนาะ แต่งกิ่งตัดหญ้าจั่งซี้แหละครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม เบิดปีเบิดชาติจั่งซี้แหละครับผม